ต้องยอมรับว่า Facebook ถูกนำไปใช้เพื่อการติดต่อซื้อขายบริการทางเพศกันอย่างโจ๋งครึ่ม มีทั้งผู้ขายบริการเปิดเอง และคนที่ทำหน้าที่ตัวกลางเป็นคนเปิดขึ้น และแน่นอนอยู่แล้วที่ส่วนใหญ่จะมีผู้ชายเข้าไปกดไลค์และเป็นเพื่อนใน Facebook ประเภทนี้อยู่มากมายหลายพันราย ผู้ชายที่เห็นภาพสาวสวย นุ่งน้อยห่มน้อยใน Facebook แบบนี้ร้อยทั้งร้อยมักจะห้ามใจไม่ไหว อย่างผู้ชายกลัดมันคนนี้ที่สนใจซื้อบริการขึ้นมา เพราะไม่กล้าที่จะไปสถานบริการ อีกอย่างการใช้บริการทางนี้ง่ายดีไม่มีใครรู้ แค่ยกหูโทรศัพท์ โทรไปสั่งแบบ Delivery
ฮัลโหลสวัสดีครับเจ๊ใหญ่เหรอครับ
ค่ะ เจ๊ค่ะ
อ๋อครับผมอ่ามีนักศึกษาไหมครับ
เริ่มต้นที่สองพันขึ้นไปอ่ะแต่ว่าถ้าอยากดูหน้าหรือว่าไงก็เอ่อโอนเงินมาให้เจ๊ก่อนนะตามบัญชีที่ขึ้นอ่ะ
สนนราคาที่ไม่แพง จึงโอนเงินเข้าบัญชีตามที่เจ๊ใหญ่ให้มา แต่หลังจากโอนเงินเข้าไปแล้ว
เฮ้ยโทรไปตั้งนานไม่รับอีกแล้วโอ้โหสงสัยโดนโกงแน่เลยตังค์ก็โอนให้ไปแล้วทำยังไงดีเรา
โทรอยู่หลายรอบก็โดนตัดสายทิ้งทุกครั้ง
อืม
จนรู้ว่าโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วแน่ๆ เงินแค่พันเดียวจะกระโตกกระตากให้อายเขาไปทำไม ปิดเรื่องนี้เอาไว้เงียบๆดีกว่า อย่าคิดแบบนี้เด็ดขาด เพราะมันจะทำให้มิจฉาชีพลอยนวล เจ๊ใหญ่รายนี้หลอกลวงได้ทีละหลายคน เปิด เฟซบุ๊ก ลักษณะเดียวกันไว้เยอะไปหมด พอถูกผู้เสียหายจับได้ ก็ปิดเบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ก หนี ไม่นานก็เปิดใหม่ส่วนผู้หญิงคนไหนที่ถูกเจ๊ใหญ่นำรูปมาแอบอ้างใช้ใน เฟซบุ๊ก ขายตัว หรือหลอกใช้ให้ไปเปิดบัญชีธนาคารแล้วล่ะก็สามารถไปแจ้งความกับตำรวจ เอาผิดกันได้ด้วยนะครับ ส่งเรื่องราวสารพัดเล่ห์กลร่วมรายการได้ทาง เฟซบุ๊ก รายการร้อยเล่ห์ แล้วพบกันทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ก่อนข่าวภาคค่ำทาง NBT